One, two, three, come on!
Mr. อนันต์ Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. อนันต์ Channel ครับผมวันนี้ Mr. อนันต์ พามาหาอยู่หาอยากครับผมบ่ได้ถ่ายคลิปหาอยู่หาอยากมาโดนแล้วครับผม ปลาเขาเจ้าครับผม ตอนนี้ ตายแรงครับผม น้ำบ่ค่อยมีครับฝนบ่ตก อากาศก็ครึมๆครับ รู้สึกจะหนาวครับผมประมาณ22องศาครับผม รัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับผมเช้าๆครับ ที่พยายามตุ้มกบครับผม Mr. อนันต์ใส่กบไว้ เหยื่อนี่เป็นลูกปลาหมอครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันครับผม สิหมานบ่ Mr. อนันต์ใส่ไว้ ใส่ตุ้มกบไป3หลังครับผม ชมบรรยากาศ ครึมๆคือฝนที่ตกแต่อากาศหนาวครับผม มึงรู้พี่เนาะ โอ้ เฮ้ย มีตัวหนึ่งครับผม อ่ะ เขาเสือพี่น้องเอ้ย ดักไว้ ได้แต้มหนึ่งเสือครับยามหลังแรกไม่ได้ไทย ลืมไทย3หลังครับมีตัวนั้นใส่ไว้ เห็นบ่พี่น้อง เขาเสือบ่ เขาเป็นเด่น เขาดอกออกบ่ได้ปะนี่ อุ้ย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 เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ตุ่มแตก แต้มหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เหยื่อลูกปลาหมอครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เบิ่งดู โอ้เดี๋ยวแตะปลาหมอครับ บ่เข่าครับหลังนี้ โอ้กระปูครับพี่น้อง เข้าเป็นกระปู เฮ้อหมานกระปูเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้อ เบิ่งเอาลวดใส่ตุ่ม สรุปผลงานนะครับผม ตุ่ม3หลังครับผมกบ1ตัวครับพอได้ปนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมคลิปนี้คลิปสั้นๆครับผม แต่นั่นก็ลงคลิปไปเรื่อยๆครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ